กินได้บ่คะนี่ เก็บมาจากทะเล บ่ฮู้ชื่อผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์บอกให้เด้อราดน้ำตำลงไปเลยค่ะ มาเนาะค่ะพี่น้องมา อืม มันกุ้ง แซ่บ สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่แสมสารคือเก่าเด้อค่ะ อาจจะเหมือนแน่เด้อบ่มีอันอุปกรณ์บ่ครบเนาะค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้กิน
มันมีสอง
ตำซั่วกุ้งสดค่ะ ก็มีกุ้งย่างมาพร้อมเนี่ย กุ้งแม่น้ำกับกุ้งขาวค่ะพี่น้องค่ะนี่ มืดๆเห็นหุงบ่น้อ นี่ค่ะกุ้งสดตำซั่วกุ้งสด ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลย น้องอิมแม่ขอน้ำแน่ลูกจะแก้ว เนี่ยราดน้ำตำลงไปเลยค่ะ มาทะเลต้องกินอาหารทะเลเนาะค่ะพี่น้องมา อืม กุ้งย่างค่ะ แสงไฟบ่พอ ก็สิเป็นบ่แจ้งสิบัดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บ เว้าแห้งกับบ่ได้เด้อพี่น้องเกรงใจอัน บ้านข้างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มามาแซ่บๆนำกัน ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปที่มีสาระปานใดเนาะค่ะก็สิลงคลิปเป็นแบบ พักผ่อนเนาะค่ะพี่น้อง อืม กุ้ง กุ้งย่าง ฉ่ำมากสดมาก ผักดูข้างนอก กุ้งแม่น้ำ เนื้อใสแห้งแบบสด กุ้งแม่น้ำค่ะ ไม่
เห็นว่ามันเหี่ยวเดียวกันเลย
สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ เก็บมาสดๆ พ่อบ้านเก็บมาล้างทำความสะอาด เฮ็ดให้ถูกต้องแล้วเด้อค่ะพี่น้องมา ลองเบิ่งแซ่บบ่ แล้วก็ได้ได้หอยได้ปูนำเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอามากินลงคลิปเนาะค่ะ อยู่ที่ แสมสารวิลล่า เขาให้ตกหมึกได้เด้อพี่น้อง จับสัตว์ได้สัตว์น้ำ เขาบ่ได้ห้ามเด้อค่ะ บ่ได้โฆษณาให้เขาพร้อม แค่บอกต่อซื่อๆ อืม กินได้บ่คะนี่ เก็บมาจากทะเลขุดเอาวสันเด้อพี่น้องเด้ออยู่บักเลิกหนึงเห็นแค่ปลายเพิ่นลิบลีน้อยเดียวนี่ ได้มาสองตัวหอยอะไรไม่รู้
ใครรู้คอมเมนต์ด้วย
บ่ฮู้ชื่อผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์บอกในเด้อ ว่ามันกินได้อยู่บ่แต่ว่าก็ย่างนั่นล่ะจักสิกินได้บ่ <laughs> ย่างกินแล้วล่ะ มากินต่อค่ะพี่น้อง อืมตัวใหญ่แฮงเบิ่งทีหลัง อืมมีหอนแมวบัด แมวทะเล <laughs> มีหอนแมวทะเลเด้อ
หมาทะเลนี่
มีหอนหมาทะเล อืม อืม
เอาไปกินอ่ะ ไม่ชอบเลย เอามันมาทำแบบ ใครมัน
ยกมาเดี๋ยว
เฮ้ยมันร้อน
ข้าวปุ้นมุน อืม เอื่อยเด้อเมื่อกี้ พี่สาว
ร้อนไหม
มันกุ้ง แซ่บ อืม แซ่บมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไม่เอา
แซ่บ